มาแล้วพี่น้องมาแ
ได้มาเห็นเมียอ้ายไอ้คำนางน้องเมีย
ล้วพระเอกใหม่ป้ายแดง อ่า ท้าวผาแดงของนางไอคำมาถึงโดมแล้วมื้อนี้มื้อแรก พระเอกใหม่ป้ายแดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงฤดูกาลหน้ามาแล้วจ้า ท้าวผาแดงมาแล้ว จะเป็นใครยังไง ไปเบิ่งกันจ้า
มื้อนี้เดี๋ยวพี่น้องสิได้ฟังพระเอกออฟสุรพลล่ำคักๆสวัสดีครับลูกขอให้ก็เห็นพี่น้องออนซ่อนพระเอกนางเอก
เทื่อแรกได้นี่
อืมนี่
เทื่อแรกของหมอลำมูของหมอลำเรื่องได้นี่
เออ
ฝากเอ็นดูด้วยนะครับ
เออวันนี้รับน้องบ่ลูกรับน้องบ่วันนี้เออจัดหนักจัดเต็มดิเมื่อนี้
โอ้ย รับได้ อย่าโหดนะฮะ
เออ
เป็นจั่งใดพี่น้องพระเอกใหม่ป้ายแดงเรา อ๊อฟสุรพลมาฮอดโดมมื้อนี้มื้อแรกมาเข้าฝึกร้องฝึกรำกับหมู่ในวง บรรยากาศก็เป็นไปตามที่เห็นนะพี่น้องเนาะ และเป็นยังไง เสียงของท้าวผาแดง เสียงรำ เรื่องรำน่ะบ่ต้องห่วงอยู่แล้ว ถึงสิบ่เคย อ่า รำไอ้เรื่องต่อกลอนมาก่อน แต่ก็คงสิใช้เวลาบ่นานสำหรับพระเอกอ๊อฟสุรพลเนาะ เพิ่นเก่งอยู่แล้วเรื่องฟ้อนเรื่องรำ ลองมาฟังเสียงเพิ่นจักหน่อยจักคราวพี่น้องว่ามันสิเป็นจั่งใด
ได้มาเห็นเมียอ้ายไอ้คำนางน้องเมีย
หนอเมียพี่
น้องเมียพี
หนอ เออ่ ได้มาเห็นได้มาเห็นเมียไอ้ไอ้คำนางหนอเมียพี่
ได้มาเห็นเมียอ้ายไอ้คำนางน้องเมีย
หนอเมียพี่
น้องเมียพี
เออเมียสั่นๆหนอยาวๆเมียสั่นๆ
น้องเมียน้องเมีย
หนอ
อ่าหลงหลงหลงได้มาเห็นเมียอ้ายไอ้คำนางน้องเมีย
หนอเมียพี่
น้องเมียพี
เอ่ อ
โอเคครับ
เนาะเมียก็คือให้มันสั่นที่สุดให้มันสั่นเพื่อสิทรงที่
น้องเมียพี่น้องเมียพี
หูบ่น่อ
หูบ่นอ
ย้ำ ย้ำ
หูบ่นอในหัวใจดวงนี้คือน้ำ
เออ ในหัวใจหน่วยนี่
ในหัวใจหน่วยนี้
คิดน้ำเจ้าดอกซ้ำ
คือน้ำเจ้าดอกสำใด
ดอกซ้ำเอ อแต่หากเว้าบ่ได้แต่หากเว้าบ่ได้แต่หากเว้าบ่ได้
แต่หากเว้าบ่ได้เก็บไว้ก่อนเนาะตอนปลา
รอรอตอน
ย
เออให้บังไฟของชายลองลอยสุด
เป็นยังไงบ้างพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้ฟังได้ยินเสียงผาแดงของน้องไอคำแล้วรู้สึกจั่งใดฤดูกาลหน้า ม่วนอย่างเดียวแม่นบ่พี่น้อง เห็นคิดคือกันบ่คิดจั่งใดเม้นมาเลยค่ะ เม้นเม้นมาอ่าบอกมาฟัง นี่ขนาดมื้อแรกเดะ มื้อแรกแค่เกริ่นหรือว่าแค่เสียงเกริ่นถึงอาจจะบ่ทันได้เข้าทำนอง แต่ว่าคงใช้เวลาบ่นานสำหรับออฟสุรพลเนาะ เพราะว่าน้องเขาก็เก่งอยู่แล้วเรื่องร้องเรื่องรำเนาะ ได้ฝึกนิดหน่อยก็คงจะเข้าที่ อันนี้แค่วันแรกเป็นเอามาให้เพื่อนๆ พี่ๆ แฟนเพลงแฟนคลับได้ดูเฉยๆว่าวันนี้ผาแดงเรามาแล้ว ผาแดงของนางไอ่คำมาแล้วเนาะ อ่ะไปตามตามนั่นแหละพี่น้อง เดี๋ยวมีเหตุการณ์ยังไง เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เอ่อ เอฟ ซี ได้ดูกันเนาะ เอาบรรยากาศมาให้ดูให้ฟังกันอีก ถ้ามีคลิปตอบต่อไปเนาะ อันนี้ก็คือเอามาให้เบิ่งคร่าวๆพี่น้องเอาไปบ่ทันได้กดติดตามกดติดตามไว้ด้วยค่ะเด้อ กดกระดิ่งกริ๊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 งนำเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ